เราจะเกาะติดกันต่อถึงการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ในวันนี้ถ้าให้นับถอยหลังเนี่ยเหลือเวลาอีก 28 วัน ก็จะถึงวันเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทั้งประธานาธิบดีโจไบเดน และรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสรวมถึงอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่างก็ร่วมรำลึกครบรอบ 1 ปี เหตุการณ์ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับ โดยประธานาธิบดีโจไบเดน และนางจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ได้ร่วมพิธีและทำพิธีจุดเทียนรำลึกและไว้อาลัยที่ห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาว โดยมีแอรอน อเล็กซานเดอร์ผู้นำศาสนายิวในกรุงวอชิงตันเป็นผู้ประกอบพิธี สวดภาวนาแล้วก็สงบนิ่งไว้อาลัย ซึ่งประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้กล่าวอะไรหลังเสร็จพิธีนะครับ แต่เขาระบุในแถลงการณ์ที่เผยแพร่ออกมาจากทำเนียบขาว บอกว่าการโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ได้นำความทรงจำอันเจ็บปวดที่เกิดจากความเกลียดชังและความรุนแรงต่อชาวยิวที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายพันปีกลับคืนมา ผู้นำสหรัฐบอกว่าเขาเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะจดจำวันที่ 7 ตุลาคม ในฐานะวันที่มืดมนสำหรับชาวปาเลสไตน์เช่นกัน เนื่องจากความขัดแย้งที่ฮามาสก่อขึ้นไว้นั้นทำให้พลเรือนจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมานตลอด 1 ปีที่ผ่านมา พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าชาวอิสราเอลไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และเขาจะไม่หยุดทำงานเพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและพาตัวประกันกลับบ้าน ขณะที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสได้ร่วมรำลึกครบรอบ 1 ปี เหตุการณ์โจมตีอิสราเอลด้วยการปลูกต้นทับทิมที่บ้านพักของรองประธานาธิบดี ร่วมกับนายดักเอ็มฮอฟสามีเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต ส่วนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปร่วมงานที่จัดขึ้นที่รีสอร์ทส่วนตัวของเขาที่ รัฐฟลอริดานะครับ ตรงนี้มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับ คืออดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวโจมตีประธานาธิบดีไบเดนและพรรคเดโมแครตว่าขาดความเป็นผู้นำจนทำให้เกิดการโจมตีรุนแรง ซึ่งเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยหากว่าเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ในตอนนั้น อดีตประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวสุนทรพจน์ต่อชาวยิวที่มาร่วมงานรำลึกวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว บอกว่าเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดสำหรับชาวยิว นับตั้งแต่เหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สิ่งที่เกิดขึ้น ราวกับว่าประตูนรกถูกเปิดออกและปลดปล่อยความชั่วร้ายมายังโลก ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้า เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ในตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ความเกลียดชังต่อชาวยิวได้กลับมาอีกครั้ง อดีตประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่า ความเกลียดชังได้กลับมาถึงที่อเมริกา บนท้องถนน บนหน้าสื่อ ในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในพรรคเดโมแครต แต่ในพรรครีพับลิกันอดีตประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าในพรรคของเขาไม่ได้มีความเกลียดชังแบบนั้นอยู่เลยพรรครีพับลิกันไม่ได้ติดโรคร้ายนั้น อดีตประธานาธิบดีทรัมป์บอกกับชาวยิวที่อยู่ในงานนะครับบอกว่าหากว่าเขาชนะการเลือกตั้งในปีนี้เขาจะกำจัดผู้ที่เกลียดชาวยิว เขากล่าวว่าผมจะปกป้องประชากรอเมริกันเชื้อสายยิวของเราผมจะปกป้องชุมชนของคุณโรงเรียนของคุณสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคุณและค่านิยมของคุณเราจะกำจัดผู้สนับสนุนยิฮาดและพวกเกลียดชังชาวยิวที่ไม่ทำอะไรเลยเพื่อช่วยเหลือประเทศของเราพวกเขาต้องการแค่จะทำลายประเทศของเรา อดีตประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่ง และใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่หากเขาไม่ชนะจะมีอะไรตามมาอีกเยอะครับ นี่ก็เป็นสุนทรพจน์ ของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากสุนทรพจน์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเขาเพิ่งไปพูดโจมตีชาวยิวในสหรัฐให้รับผิดชอบหากเขาแพ้การเลือกตั้งเพราะว่าชาวยิวหันไปลงคะแนนให้กับพรรคเดโมแครต แต่นอกจากความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์อีกเรื่องหนึ่งด้วยครับโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอดีตประธานาธิบดีทรัมป์กลับไปหาเสียงที่เมืองบัตเลอร์รัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเป็นจุดที่เขาถูกพยายามลอบสังหาร เมื่อ3เดือนที่แล้วเขากลับไปอีกครั้งครับการหาเสียงครั้งนี้ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากเพราะว่า มีนายอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีเจ้าของเทสลาแล้วก็ SpaceX ขึ้นเวทีด้วยซึ่งนับเป็นการปรากฏตัวในการหาเสียงครั้งแรกหลังจากที่อีลอน มัสก์ ประกาศตัวสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับอีลอน มัสก์ไปร่วมหาเสียงให้กับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ โดยอีลอน มัสก์ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมหมวกแก๊ปสีดำที่มีสโลแกน Make America Great Again ของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ปักอยู่บนหน้าหมวกแสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเขาเรียกร้องให้ผู้สนับสนุนออกมาเลือกอดีตประธานาธิบดีทรัมป์และก็ไปลากทุกคนที่คุณรู้จักหรือว่าไม่รู้จักให้ออกมาเลือกตั้งซะ อีลอน มัสก์บอกเลยนะครับว่าเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งธรรมดานี่จะเป็นการเลือกตั้งสหรัฐครั้งสุดท้ายหากทรัมป์ไม่ชนะนี่ขนาดนี้เลยนะครับ อีลอน มัสก์ยังบอกด้วยโจมตีไปยังพรรคเดโมแครตเลยบอกว่า พรรคเดโมแครตเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าอีลอน มัสก์เนี่ยดูจะแสดงท่าทีทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์โดยหลังจากที่อีลอน มัสก์ไปขึ้นเวทีหาเสียงกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อวันเสาร์แล้ววันจันทร์ อีลอน มัสก์ยังให้สัมภาษณ์กับทักเกอร์คาร์ลสันพิธีกรชื่อดังสายอนุรักษ์นิยม ซึ่งเขาก็ได้ยืนยันสิ่งที่เขาพูดบนเวทีนะครับบอกว่าในมุมมองของเขาเนี่ยเขาคิดว่าหากทรัมป์ไม่ชนะเลือกตั้งนะการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่เราจะมีโดยเขาอธิบายว่าที่เขาคิดแบบนี้เป็นเพราะว่าปัญหาผู้อพยพเนี่ยแหละเพราะว่าพรรคเดโมแครตปล่อยให้ผู้อพยพที่หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายไหลทะลักเข้ามาในอเมริกาจากนั้นผู้อพยพเหล่านี้ก็ถูกส่งไปยังรัฐ swing state ที่สำคัญที่มีไม่กี่รัฐเพื่อให้พวกเขาได้รับสัญชาติกลายเป็นคนของรัฐเหล่านั้นและก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพรรคเดโมแครต อีลอน มัสก์บอกว่าดังนั้นผมบอกได้เลยว่าถ้าเดโมแครตเป็นรัฐบาลต่อไปอีก4ปีพวกเขาก็จะปล่อยให้ผู้อพยพผิดกฎหมายจำนวนมากเข้ามาในประเทศของเราอีกจนกระทั่งการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะไม่มีรัฐที่รีพับลิกันมีโอกาสชนะ ประเทศนี้จะกลายเป็นประเทศที่เป็นพรรคการเมืองเดียวในที่สุดครับ พูดถึงเรื่องผู้อพยพเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ฝั่งรีพับลิกันหยิบขึ้นมาโจมตี ฝ่ายเดโมแครตโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองประธานาธิบดีแฮร์ริสอยู่บ่อยๆเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้แหละครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสอยู่ในรัฐบาลชุดปัจจุบันมาเกือบ4ปี แล้วก็ถูกมองว่าไม่ได้มีบทบาทอะไรในการแก้ปัญหาผู้อพยพ ทีเนี้ยลองไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ของฝั่งแฮร์ริสบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้รองประธานาธิบดีแฮร์ริสเพิ่งไปพูดเรื่องนี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับบิลวิทเทเกอร์พิธีกรรายการ 60 Minutes ของ CBS โดยเธอบอกว่าเรื่องผู้อพยพเป็นปัญหาเรื้อรังที่มีมานาน แล้วก็เป็นความท้าทายที่รัฐบาลชุดปัจจุบันเจอมาตั้งแต่เริ่มเข้ามาบริหารประเทศโดยเฉพาะการหลั่งไหลเข้ามาของผู้อพยพจำนวนมากที่หนีมาจากซีกโลกตะวันตก เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เจ้าหน้าที่ของสหรัฐต้องรับมือกันอย่างหนักมาโดยตลอดพิธีกรก็ถามครับบอกว่าเอ๊ะที่ปัญหามันรุนแรงแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารัฐบาลสหรัฐปราบปรามช้าเกินไปหรือเปล่า ตรงนี้รองประธานาธิบดีแฮร์ริสเลี่ยงที่จะไม่ตอบนะครับ โดยเธอให้เหตุผลว่ารัฐบาลเคยเสนอร่างกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปในสภาเมื่อต้นปี 2021 แต่ถูกขัดขวางโดยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งออกมาเรียกร้องให้สมาชิกพรรครีพับลิกันไม่ยอมรับร่างกฎหมายดังกล่าว รองประธานาธิบดีแฮร์ริสบอกว่าเรามีปัญหานี้มานานแล้วและมีวิธีแก้ไขอยู่ใกล้แค่เอื้อมซึ่งเราได้เสนอวิธีแก้ไขอย่างแท้จริงมาตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เราต้องการให้รัฐสภาสามารถดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาได้จริง แต่โดนัลด์ทรัมป์รู้ข่าวว่าร่างกฎหมายฉบับนี้กำลังดำเนินการอยู่และอาจจะผ่าน เขาต้องการลงสมัครเพื่อแก้ปัญหาแทนดังนั้นเขาเลยไปบอกว่า ให้ปัดตกร่างกฎหมายนี้อย่าปล่อยให้มันดำเนินต่อไปครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับ การเลือกตั้งสหรัฐเกาะติดกันต่อนะครับต่อเนื่อง 28 วันสุดท้ายครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.